สวัสดีครับพี่น้องเจ้าอีฟุตบอลโมบายทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนักเตะเพชรในตมนั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นเองครับบอกเลยว่าคนนี้เกมรับโคตรตึงๆนะครับเป็นนักเตะเพชรในตมที่ทุกคนมองข้ามแต่ค่าพลังแม่งโคตรดีจริงๆนะครับคนนั้นก็คือเอนโตนิโอ ซิลวานั่นเองนะครับของสโมสรเบนฟิก้านั่นเองถ้าใครทำ full เพชรในตมอยู่ผมก็แนะนำคนนี้แหละครับเซนเตอร์แบ็ก สุดๆเลยนั่นเองโอเคคลิปนี้ขอสัก200ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับโอเคไปดูวิธีการหาก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปอัพค่าพลังนะครับกดไปที่ Contact ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Standard Player List ครับกดเข้าไป โอเคนะครับแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ club team กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ยุโรปครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับแล้วก็ให้มาเลือกที่ลีกโปรตุเกสตัวนี้นะครับลีกาโปรตุเกสตัวนี้กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาหาสโมสรนี้ครับ SL เบนฟิก้าตัวนี้นะครับเมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปนะครับแล้วก็ ให้ไปเลือกที่ position นะครับ position ให้เลือกที่ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นเองนะครับเมื่อเลือกแล้วก็กด done ไปครับก็กด done ไป โอเคนะครับ เราก็จะเห็นกองหลังสโมสรเบนฟิก้าครับเลื่อนลงข้างล่างนะครับจะอยู่ข้างล่างโอตามันดีนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับนักเตะที่ ผมแนะนำก็คือเอนโตนิโอ ซิลวานเองราคาก็อยู่ที่ 64,000 GP ครับ ไปดูสรรพคุณของเอนโตนิโอ ซิลวาครับส่วนสูง 187 เซนติเมตรนะครับอายุยังน้อยอยู่นะครับอายุ 20 ปีถนัดเท้าขวาเองนะครับโอเคนะครับ playing style ของเขาก็คือ playing style build up นะครับ สามารถเล่นได้ตำแหน่งเดียว ดูครับ overall rating ค่าพลังเริ่มต้นตรงนี้อยู่ที่ 77 แต่ถ้าทำเวลตันแล้วก็อยู่ประมาณ 94นั่นเองนะครับโอเคครับจุดเด่นเขาก็จะเป็นเกมรับตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปอัพตึงๆนะครับ ส่วนการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับอยู่ในเกณฑ์3เต็ม4เลยนะครับส่วนสกิลก็มีอยู่4สกิลนะครับแต่สกิลเกมรับ 3 พี่น้องเกมรับมาเต็มเลยนะครับ Man Marking Interception Blocker อันนี้คือเป็นสกิลที่กองหลังขาดไม่ได้แต่เขามีอันนี้แนะนำเลยมันเป็นนักเตะเพชรในตมไงจะให้สกิลครบได้ไงโอเคนะครับ สามสกิลนี้ไม่ขาดดีแล้วครับแล้วก็มี sliding tackle ด้วยแต่ถ้าอยากแบบจะให้สุดจริงๆก็ไปเพิ่มheading แล้วก็ Aerial Superiority นะครับ จะโอเคเลยนั่นเองครับ skill ช่วยโหม่งนั่นเอง โอเคนะครับ เมื่ออยากซื้อซิลวาก็กดไปที่ sell ราคาอยู่ที่ 64,000 GP ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูค่าพลังคร่าวๆนะครับ ว่าอัพแบบไหนถึงจะสุดนั่นเอง หรือจะอัพ auto หรือเปล่า หรือจะอัพแบบอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราสามารถอัพแบบไหนกันได้บ้างนั่นเองครับโอเคนะครับยินดีต้อนรับอินโตนิโอซิลวาสู่ ID เพชรในตมของเราครับ <laughs> โอเคนะครับ ไปดูครับ การอัพค่าพลังโอเคนะครับ เอาเขาลงมาก่อน อินโตนิโอซิลวา ลงมาก่อนครับอินโตนิโอซิลวาครับโอเคครับเอาแทนตัวนี้ก่อนครับ ถ้าใครสมมติว่าทำ ID ใหม่ๆ หรือไม่มีการอัพเลเวลก็แนะนำเลยครับ ไปโอนเวลครับ ถ้ามี GP เยอะนะกดไปที่ Legacy Transfer ครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปหานักเตะที่เราไม่ได้ใช้นะคนไหนก็ได้โอเคนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับไอ้พวกตัว standard หรือ feature หรือไฮไลท์ที่ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวโอเคสมมติว่าผมจะเอานี่ก็แล้วกันบูตเก็ตนะครับ ก็กดไปที่ตัวนักเตะที่เราจะโอนเวลนะครับ แล้วก็ confirm โอเคนะครับ โอเค transfer ไปแล้วก็จะเสีย GP นิดหน่อยครับ ก็เป็นการที่ประหยัดการอัพเลเวลนั่นเอง ถ้าหากยังอัพไม่เต็มก็ไปกดที่ Level Training ครับ อันนี้แนะนำมือใหม่ไปด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะเสียการอัพเลเวลไม่เยอะนะครับ ก็ไม่กี่ EP โอเค เลเวลของเอนโตนิโอซิลวาก็อยู่ที่ 33 นะครับ กด proceed ไปครับ โอเคนะครับ โอเค ถ้าทำเวลเต็มแล้วก็จะได้แต้ม position point มา 64 แต้มนะครับ โอเค ไปลองอัพเอนโตนิโอแบบ auto ก่อนครับ ว่าเป็นยังไง ก็อัพ auto ไปครับ โอเคนะครับ กด auto นำทางนะครับระบบเกมก็จะอัพ 1 4 4 9 16 นะครับ 1 4 4 9 16 โอเคนะครับ ค่าพลัง overall rating เริ่มต้นอยู่ที่ 91 นะครับ ดูค่าพลังที่ยังไม่ได้ boost นะครับ เห็นไหมครับ heading ก็ 77 ดูค่าพลังเกมรับครับแม่งโคตรตึง เดี๋ยวจะพาไปดูการลง boost ด้วยนะ Defensive Awareness ครับ 86 นะครับ Tackling นะครับ 87 Aggression 89 Defensive Engagement นะครับ 91 ครับ speed ไม่ใช่ช้าๆนะครับ ไม่ได้ช้านะ 75 76 ครับ Kicking Power 70 ครับ Jumping 77 แล้วก็ Physical Contact นะครับ 85 แล้วก็ตัวนี้เป็นกองหลังที่ stamina เยอะด้วยนะครับ โอเค ลองไป ดูค่าพลังรวม boost นะครับว่าเป็นยังไงโอเคนะครับ นะครับก็จะตันที่ 94 นะครับ มาดูค่าพลังรวม boost นะครับ ดูครับ overall rating รวม boost ก็ 94 นะครับ Low pass lofted pass 70 71 heading 76 นะครับ แล้วก็ดูครับค่าพลังเกมรับครับ โอ้โห เป็นตัวสี่ดาวที่น่าเล่นมากๆนะครับDefensive awareness นะครับ 88 Tackling 89 Aggression 91 Defensive Engagement 93 โอ้โห โคตรตึงนะ แล้วก็ความเร็วครับดู เซนเตอร์แบ็กนะครับ ผมจะแนะนำเลยถ้าอยากให้แบบวิ่งทันกองหน้านะครับ ต้อง 70 ขึ้น แต่ไอตัวนี้ 78 เลย ไม่เชื่องช้านะครับ ไม่ได้เชื่องช้านะ speed นะครับ 77 นะครับ speed ต้น acceleration 78 kicking power นะครับ 72 jumping 79 ดูครับ physical contact นะครับ 87 แต่ balance อยู่แล้วครับกองหลังมัน balance ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ stamina บอกเลยว่าสุดๆเลยครับ การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัด3เต็ม4ครับ ลองไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าจะติดใจนั่นเองครับ ส่วน skill ที่แนะนำให้เพิ่มก็ heading กับ อัน superiority นั่นเองนะครับ ก็อัพ auto ไปเลยนะครับ ผมลองปรับเปลี่ยนแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ก็อัพ auto ไปเลยนั่นเองโอเคนะครับ ก็ใครทำ full team เพชรในตมอยู่ตรงนี้ก็แนะนำนะครับกองหลังตัวนี้คือเป็นทางเลือกเดียวที่เราทำ full เพชรในตมของเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ